พิจารณาการเกิดดับ พิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตา ขณะที่เราพิจารณาการเกิดดับเนี่ยอย่าลืมดูไปว่าผู้ที่พิจารณาคือใครผู้รู้ที่พิจารณาธรรมคือใครพิจารณาการเกิดดับมองเห็นการเกิดดับนะพึงเห็นผู้ดูนั้นด้วยผู้ดูนั่นก็เป็นสมมติเหมือนกันสำคัญคือผู้ดูนั่นแหละผู้ดูผู้พิจารณามันคือใครเป็นผู้พิจารณามันก็เป็นอัตตาอันหนึ่งเหมือนกันส่วนมากเราดูแต่ว่าอันนั้นเกิดดับอันนี้เกิดดับ เห็นอย่างนั้นก็ถูกต้องว่าเห็นอย่างนั้นแต่พึงเห็นผู้ที่พิจารณานั้นด้วยการเกิดดับไม่เป็นเราไม่เป็นของของเราเป็นสภาวะธรรมที่มีการเกิดขึ้นและดับไปแต่ตัวสมมติที่แท้จริงนะมันคือผู้พิจารณาผู้พิจารณารู้ รู้ในรู้รู้ในลึกรู้รู้ในรู้รู้ในลึกมันเป็นเพียงแค่จิตเฉยๆละอย่าไปสำคัญมั่นหมายว่าเป็นเราจุดมุ่งหมายนี่ก็คือเอาคำว่าตัวตนเอาคำว่าเราออกไปให้หมดให้มันเหลือแต่จิตธรรมดาธรรมดาเหลือแต่จิตเปล่าๆไม่มีเราไม่มีไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ตัวบุคคลเป็นสักแต่ว่าเป็นสักแต่ว่าขณะที่มองเห็นการเกิดดับหรือพิจารณาอันสภาวะต่างๆที่มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรผันเปลี่ยนแปลงระดับไปนะอย่าลืมย้อนเข้ามาดูผู้พิจารณานั้นด้วยว่าผู้พิจารณานั้นคือใครเราจะมองเห็นได้ว่าผู้พิจารณานั้นคือผู้รู้ผู้รู้ตัวนี้ก็ไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลที่ไหนแต่ถ้าเราไม่ย้อนกลับเข้ามาอย่างนี้แล้วผู้เห็นก็เราเห็นการเกิดดับก็เรามันมีเราเมื่อมันมีเราอยู่ในตรงนั้นนะอย่าลืมไปว่าตัวจิตนี้มันจะแสดงอาการต่างๆขึ้นมาว่างบ้างผ่องใสบ้างเศร้าหมองบ้างไม่ว่างบ้างมันจะแสดงอาการขึ้นมา ในตัวผู้รู้เนี่ยคือจิตนี่แหละมันละเอียดบ้างตัวตนที่มันซ่อนอยู่ในตรงนั้นน่ะคืออวิชชาอวิชชาปัจจยาสังขารสังขารปัจจยาวิญญาณไปถ้าเราไม่แก้อย่างนี้พอ สติปัญญาหรือจะสติมันอ่อนกำลังลงมันจะก่อเรื่อง ตัวผู้รู้นี่นะมันจะก่อเรื่องก็คือตัวจิตเองนั่นแหละมันจะก่อเรื่องก็ถือว่าเราไปยึดถือมันมันก่อเรื่องขึ้นมาเลย ก็ตามอารมณ์อย่างที่มันเป็นไปเพราะเราแก้ไม่หมดแค่เห็นการเกิดดับแต่เราไม่เห็นตัวสมมติไม่เห็นตัวสมมติตัวสมมติคือจิตเองนั่นแหละเป็นตัวสมมติว่าเราเป็นผู้ภาวนาเราเป็นผู้พิจารณาเราเป็นผู้พิจารณาแล้วเราตอนนี้มันอยู่ที่ไหนจิตไม่ใช่ตัวตนบุคคลเขาเราวัตถุสิ่งของมันเป็นเพียงสักแต่ว่าจิตเท่านั้นเหตุฉะนั้นเรามองปุ๊บย้อนปั๊บทันทีเลยถ้า ถ้าจะเป็นไปได้ก็คือการเจริญสติให้เข้มแข็งทุกขณะของจิตทุกขณะของจิตเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตารู้แล้วอันนี้เจริญสติให้เข้มแข็งเพราะสตินี้เป็นกำแพงขวางกั้นกิเลสทุกประเภทเลยเจริญสติพร้อมๆกับการพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตานั้นด้วยแล้วในขณะที่มีการเจริญสตินั้นว่าทุกขณะของจิตเนี่ยดับไม่เหลืออัตถังคิกมัค รวมเป็นสติตัวเดียวปฏิจจนิโรธะมีความหมายว่าทุกขณะของจิตนั้นอย่าสำคัญมั่นหมายว่าเป็นเราไม่ว่าอะไรจะปรากฏขึ้นหรือเป็นเพียงแค่รู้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 นี่รู้นั้นจะเป็นเพียงสักแต่ว่าไม่เป็นเราหรือพูดง่ายๆว่าทุกความรู้สึกนั้นมันไม่มีเรามีแต่จิตมันทำงานไปตามหน้าที่มีแต่ร่างกายมันทำงานไปตามหน้าที่ไม่มีสัตว์ตัวตนบุคคลเขาเราอะไรที่ไหนเมื่อเราทำอย่างนี้แล้วทุกขณะนั้นมันจะเกิด มันจะดับก็เรื่องของมันจิตของเราก็จะไม่ตกไปในห้วงของวัฏฏะคือไตรลักษณ์ในการเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรผันเปลี่ยนแปลงดับไปนะมันก็ไม่เป็นไปเนี่ยว่าทุกความรู้สึกนั้นเป็นอิสระ มันมีความเป็นอิสระอยู่ในตัวอิสระ ว่าเป็นอิสระกับทุกสรรพสิ่งที่มันรับรู้ไม่เพียงแต่เป็นอิสระจากทุกสรรพสิ่งเท่านั้นมันยังเป็นอิสระจากตัวมันเองเพราะมันไม่ยึดถือนะ แสดงว่าทุกความรู้สึกนั้นมันเป็นเพียงแค่ชีวิตที่เป็นของชีวิตที่หมุนไปตามหน้าที่ของวัฏฏะไม่เป็นชีวิตของเราไม่เป็นจิตใจของเราหากเป็นจิตเป็นใจไปอย่างนั้นเองและเป็นเพียงสักแต่ว่าร่างกายไปนั้นเองจะสัมผัสได้ถึงสุญญตมัสสะความว่างจากตัวตนอัปปหิตปัสสะความทุกข์ที่เกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นอีกต่อไป สุญญตวิหารนิพพานญาณก็อุ้มจิตไว้